จ๋า อ่ะพี่น้องอ้ายข่อยเราแปลงร่างแล้วเราสิตัวน้ำแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าอยู่แล้วมาหลีหลีเห็นหยังอยู่หลังเสา วิวสวยมากๆ ใช่ค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก
อันผู้ใดเมาสามขวดนี่สิโดดน้ำ
ผู้ใดมองสามขวด
มันสยามกับทาเล่นน้ำกันแล้วพี่น้อง
มันเล่นมาได้อีตอนนี้ ขันมาสยาเล่นนี่บ่มีผู้ตอบแชท <laughs> ฮะ นี่เพื่อนบ้าน นี่ล่ะอ้ายเมื่อนั้นตื่นขึ้นเห็นเขามาเล่น ลูกขึ้นได้สตาร์ทรถขี่น้ำกลนอ้ายไปเลยแหมน้องเพชรแหมพูดน่ะฮอดหน้าโครงการพุ่น ไปแล้วครับ โลมาของเรา <laughs> เป็นจังซั่น <laughs> น้องมายืนเบิ่งอยู่หน้าบ้าน
รู้มากว่ารักดีเว้ย
คือว่าซื้อมาให้ร้านเล่น
สอง
มันบ่อยู่เนาะ พี่น้องสั่งเด้อบอสแค่เด้อบอสแค่
คนสั่งเลยบอกหลายนี่นะ
แล้วก็
โทคนสั่งเดียวบอกหลายแต่โทรศัพท์มันล้วนเลย
มันจบการเครื่องใหม่แล้ว
โลมาไปไม่ไหวพะนะ <laughs> อากาศดีค่ะพี่อาร์ตค่ะอากาศดี
พี่น้องนะครับเพื่อสนใจผลิตภัณฑ์บอสแค่พี่น้องสั่งเลยเด้อ วันนี้ผมลงทุนขนาดนี้เลย
น้ำก็อยากเรียนของก็อยากขายพี่น้อง
มันมันต้องใส่สองตัวได้ใส่ตัวเดียวมันบ่รอด มันเอาไปอยู่
ไอ้โดนน้ำมันเขาจะไม่ยืนเรียกกันเป็นแถบเลย <laughs> เขาจะยืน
เลย
เอาบ้านเจ้ากับพี่ได้สิ
เรียกกันอยู่ ขี่ได้ ขี่ได้หมด
ฉันอยากเล่นอยู่แต่ฉันขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้า
เขาเจ้าอันนี้
เอาเจ้าลงน้ำคนคือเบิงบัดนี้
เจ้าลงน้ำก็ดูเบิ่ง
สาผมน้ำบ่เอาต้องทดลองยาสาผมน้ำเด
โอ้ยมันเป็นสาน้ำเดี๋ยวภาษาผมเลย
เอาบ่ ไปอาบอยู่คลองก็ยังสาอยู่เนาะ
มันเป็นคลองน้ำเนาะ
เอาว่างั้นนอนตอบแชทอยู่คือจังสิหลับอยู่นี่ล่ะ
ฉันหลับแล้วบางหันได้ยินเสียงอะไรใช่โตนน้ำจังอันนี้
ก็เลยโอ้ยออกไปข้างนอกดอกเด้อสนุก ถ้าเก็บปลายทางจะมีค่าบริการจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ
ได้พี่ชอบร่วมกันนะครับสำหรับคนที่บอกความโตนน้ำนะครับตัวก็คือปีกลับบ้านไหน
<laughs> คือเดี๋ยวพาก็บอกมา เออมอไซค์ก็บ่ได้ขี่มาเด้อเอ้ยนั่นเด้อันรถอันอีแดงหลานจอดอยู่ในโรงจอดรถ บัวลายสองคีราตินสอง
โอ้สวย บรรยากาศสวยมากเลยภาพมันสวย
หันมาหันมาวันนี้
โอ้ยก็สิบ่หน้าเต็มจอเพิ่นเลยติ มี
ที่ไหนเลี้ยวแท้
เออหันไปหันไป
อุ้ยหนาปันเราไปเฮ็ดขีดไปขีดมากเลย
หนึ่ง พี่น้องเบิ่งกบสิตนนะ โอ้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 เอาข่อยบ่ได้เล่นน้ำข่อยคือเปียก ฟ้าพี่น้องฟ้ามิงโกตีลังกา
เอายืนแล้วบ่น่ะ เอามันบ่เลิกตัวละ
เอาไม่ยี่บีแล้วก็ยังย่างจากหนีไปฮอดพุ่นได้
ต้นท้องเรียกตั้งแต่น้ำเบิดสาเลยมั้ง
เอาขนาดอ้ายตัวตักสองเที่ยมาตัวเที่ยเดียวนี่ฟงออกเบิดเลยดิน่ะทรีทเมนต์สอง ฟลูออไรด์สอง ตอนนี้ฟลูออไรด์เราใกล้จะหมดแล้วนะคะใครที่ชอบใช้ฟลูออไรด์กักตุนใดกักตุนเด้อพี่น้องเทิงโปรนี่นี่โดนๆที่มาส่วนมากก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ <laughs> โอ้พี่น้องเห็นอีหยังวะ คือเป็นจังซั่น
ก็ไม่โก้กินผัว เฮ้ยอ่อยเลยปะ
อีเอ๋ยเอาลูก เอาเขาเจ้าตีกลองอีหยังไอ้มันอยู่ไกลโรงเรียนบ่นี่
แม่น เห็นบ่
เห็นยืนเธอเลยอยู่นี่
ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับสำหรับผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับมื้อนี้เฮากับมีมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่น้อง ทวนโปรโมชั่นอีกรอบนะครับยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสูตรสมุนไพรหรือว่าสูตรฟันขาวนะครับพี่น้องครับหลอดละสองร้อย สองหลอดสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ แต่ก็ยังมีทรีทเมนต์เคราตินนะครับกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมานะครับที่เป็นแชมพูออร์แกนิกปูริสายนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจ แชมพูออร์แกนิกปูริสายนะครับพี่น้องสามารถสั่งได้เลยนะครับขวดละเดี๋ยวต้องการเป็นขวดนี้คือขวดละสามร้อยห้าสิบบาท สามขวดเพียงแค่เก้าร้อยบาทนะครับพี่น้องครับลดราคาลดแล้วลดอีก อันนี้ส่งฟรีกันนะครับแล้วก็ยังมีครีมอาบน้ำปูริสายนะครับพี่น้องครับขวดละสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับขวดใหญ่ ใช้ แบบจุกๆอิ่มๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทสามขวดเก้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับฟังว่าพีเตอร์พี่น้องสามขวดเก้าร้อยบาทนะครับส่งฟรี ทุกรายการนะครับภายในวันนี้เท่านั้นแต่ว่าขันผู้ใด สนใจเก็บปลายทางกับบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ
<laughs> เขาเป็นตั้งสันแล้วพี่น้อง
คือโดด คือโดดข้าวเดียวนึง
<laughs> นี่จะสือกี่มูกคืดคืดอยู่
ส่งฟรีทุกรายการนะครับแต่ว่าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้นะก็กดในเด้อลิงก์แล้วนะ
ลิงลิงลิง
เมื่อพ่อจะมาถึงห้องนาทีท้องแม่น้ำใหญ่ละนั่งสิละเครื่องลงละนั่งสิผงเครื่องไว้สิลงเล่นมาลอยลง
เออ เออ ไม่เขาจะไปเอาขึ้นติบ่เนี่ย
แต่ว่าวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจ
เอา
สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยได้เลยเด้อ
บายบายครับ
ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ถึงเที่ยงคืนนะพี่น้องฮอดเที่ยงคืนเด้อ